นี่คือกล้องวงจรปิดที่ซื้อ 1 แถม 1 และแก้ปัญหา pain point ของตัวกล้องวงจรปิด IP Camera ผมเชื่อได้ว่าหลาย ๆ คนเนี่ยซื้อกล้องพวกนี้มาเนี่ยแล้วชอบปรับมุมกล้องดูซ้ายหันขวาไปใช่ไหมครับ แล้วจะเจอหนึ่งปัญหาก็คือลืมปรับกลับที่เดิม โอ้โห อันเนี้ยแหละคือปัญหาที่กวนใจมาก ๆ นะครับแต่รอบนี้มันจะไม่เป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่าเขามีเลนส์มาให้ถึง 2 เลนส์แล้วเขาจะมีเลนส์หลักนะครับที่เรียกได้ว่าเอาเป็นมุมสำคัญที่เราจะต้องอยู่ตลอดเวลา แล้วอีกมุมนึงเนี่ยเราจะปรับไปทิศไหนก็ได้ นี่คือเจ้า Xiaomi Smart Camera C500 Dual จะเป็นยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT นะ วันนี้เราอยู่กับกล้องวงจรปิด Xiaomi Smart Camera C500 Dual นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดในปี 2025 เลยก็ว่าได้นะครับ และผมต้องบอกว่ากล้องตัวนี้แก้ปัญหา pain point นะครับ เอาจริงๆ Xiaomi อาจจะไม่ได้เป็นแบรนด์แรกนะครับที่ 1 กล้องมี 2 เลนส์แต่มันออกมาเนี่ยผมบอกตรงๆว่าพอได้ลองใช้งานจริงเนี่ยประทับใจนะ ประทับใจอย่างแรกเลยคืออะไรรู้ไหมตั้งแต่แพ็กเกจตั้งแต่ตัวดีไซน์ที่เขาออกมา ตอนแรกที่ผมเห็นตัวกล้องนะครับ แล้วผมยังไม่เห็นตัวฐานตัวนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสมมติผมติดห้อยอยู่บนเพดาน แล้วตัวฐานตัวนี้มันติดใกล้เพดานเกินไปอ่ะไอตัวเลนส์ตัวนี้มันก็จะมองเห็นแต่พวกฝ้าเพดานหรือเปล่า หรือว่ามองวางไว้ที่พื้นเนี่ยมันก็จะเห็นแต่ฐานพื้นหรือเปล่า แต่พอผมมาเห็นในส่วนฐานตัวนี้นะครับที่เรียกได้ว่ามันเป็นฐานที่มีการยกความสูงขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เราสามารถมองเห็นมุมได้แบบเหมือนจริงมากกว่าเดิมนะครับอ่ะก็ตรงนี้ฐานผมให้มาดูนะครับมันสามารถปรับอย่างนี้ได้ เห็นไหมปรับโยก ปรับหมุน ปรับเอียง ปรับได้ ดังนั้นถ้าสมมติคุณติดบนฝ้าแล้วคุณบอกว่าเฮ้ยติดอย่างเงี้ยมันมองเห็นแต่ฝ้านะครับ คุณก็โยกอย่างนี้ครับ ให้ตัวด้านล่างตัวเนี้ยมันไปในทิศทางใดก็ได้นะครับ แล้วเราค่อยปรับมุมกล้องตัวบนเนี่ยให้เป็นแบบอิสระนะครับ ก็เรียกได้ว่าตัวเลนส์ด้านล่างเนี่ยมันยังสามารถปรับได้ด้วยตัวฐานของเขานะครับ ซึ่งฐานตัวเนี้ยนอกจากการที่มันปรับโยกได้เนี่ยมันเป็นการยกความสูงขึ้นมา ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ตั้งแต่ในส่วนของตัวฐานอ่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าในส่วนของตัวกล้องเนี่ยมันมีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของความชัด หลายคนอาจจะแบบกังวลใช่ไหมครับว่าเพราะเคยเห็นกล้องแบบแนวประมาณนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบตัวหนึ่งชัดตัวหนึ่งไม่ชัด แต่ตัวเนี้ย4 ล้านสเปคเดียวกันทั้งคู่นะครับดังนั้น 2 ตัวนี้คุณภาพเท่ากันนะครับแล้วตัวค่า f นะครับรูรับแสงของเขาเนี่ยอยู่ที่ f 1.6 จะมีความแตกต่างแค่อย่างเดียวก็คือกล้องตัวด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นแบบ fix นะครับเราจะไม่สามารถปรับผ่านแอปพลิเคชันได้ เราจะต้องปรับมุมกล้องเนี่ยให้จบตั้งแต่ตอนติดตั้งนะครับแล้วก็ในส่วนตัวด้านบนเนี่ยมันสามารถหมุนได้แบบ 360 องศานะครับแล้วก็ในส่วนของตัวปรับมุมก้มมุมเงยตรงนี้เนี่ยจะปรับได้ที่ 93 องศาด้วยกันก็เรียกได้ว่าเป็นกล้องที่ตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่แบบชอบเข้าไปดูและชอบลืมปรับกลับนะครับแต่มันยังไม่จบเพียงแค่นั้นครับ ตัวนี้มันมีความเทพตรงที่มันสามารถสื่อสารแบบ two way ได้อย่างเช่น ผมมีไปทดลองนะครับ วางไว้ที่โต๊ะน้องๆนะครับ แล้วก็ลองพูดคุยกัน ซึ่งตรงนี้มันมีจุดเด่นก็คือเขาสามารถพูดคุยแบบ real time ได้นะครับ ก็คือมันมีตัวลำโพง มันมีตัวไมโครโฟนนะครับ แล้วระยะการพูดคุยของเขาเนี่ยได้เกินถึง 5 เมตรด้วยกันนะครับ เพราะปกติเนี่ยถ้าสมมติเวลาเราวางไว้ไกลๆเงี้ยมันจะฟังไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมครับ เพราะว่าตัวไมโครโฟนมันอาจจะไม่ดี แต่ตัวนี้ได้เกิน 5 เมตร อยากรู้ใช่ไหมครับ มันใช้งานได้จริงหรือเปล่า ลองดูกัน
ฮัลโหลสวัสดีครับมีของมาส่งครับ
ฮัลโหล
มีของมาส่งครับหน้าบ้านครับ
ชิ้นใหญ่หรือชิ้นเล็ก
ชิ้นเล็กครับ
เป็นทรงสี่เหลี่ยมหรือว่าทรงกลม
สี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ
สี่เหลี่ยมผืนผ้าไซส์เท่าไหร่น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ข้างในนี่มีสีดำหรือว่าสีขาวเป็นของผิดกฎหมายหรือเปล่า
ลงมารับเลยครับอยู่ข้างล่าง เสียงได้ยินชัดไหม
ชัด
ซึ่งฟุตเมื่อกี้หลายคนก็น่าจะเห็นกันไปแล้วว่ามันสามารถพูดคุยสื่อสารรู้เรื่องและผมวางกล้องไว้ที่โต๊ะทีมงานเงี้ยวางไว้โต๊ะหนึ่งหันไปดูน้องพิสิทธิ์แล้วก็กล้องตัวนี้ผมหันมาคุยกับ Dream แค่นี้ก็สามารถคุยกันรู้เรื่องเลยนะครับก็สามารถใช้งานได้จริงแล้วก็กล้องตัวนี้ถ้าสมมติพอเราลองมองเห็นอย่างเงี้ยเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่กล้องวงจรปิดที่แค่ไว้เก็บบันทึกภาพมันสามารถแจ้งเตือนมันสามารถเอาไว้พูดคุยต่างๆได้ซึ่งยุคนี้มันมีเทรนด์ใหม่ขึ้นมาครับคือใช้กล้องวงจรปิดในการเลี้ยงลูกนะครับโดยปกติเนี่ยเด็กทารกมากๆอะไรเงี้ยเราจะต้องมองตลอดแทบไม่อยากให้คลาดสายตาใช่ไหมครับเขาก็เลยใช้ตัวกล้องวงจรปิดตัวนี้เนี่ยมาช่วยได้ด้วยนะครับซึ่งในส่วนของตัวแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยมันจะมีโหมดที่เอาไว้ติดตามเสียงเด็กร้องครับถ้าสมมติเราตั้งโหมดตัวนี้ไว้ปุ๊บเนี่ยเมื่อไรก็ตามทีที่เด็กร้องนะครับมันจะมีการส่ง noti แจ้งเตือนเข้าไปที่โทรศัพท์มือถือเรียกได้ว่าคุณสามารถใช้กล้องตัวนี้ช่วยดูช่วยเลี้ยงลูกได้ด้วยแต่ตรงนี้ผมอาจจะไม่ได้ทดสอบจริงนะครับว่ามันทำงานยังไงเพราะว่าผมไม่มีเด็กเนาะแต่มันมีฟังก์ชันให้เปิดนะครับสิ่งหนึ่งที่วันนี้ผมจะมาทดสอบก็คือในเรื่องของตัว AI ในเรื่องของการที่เอาไว้ตั้งแล้ว detect ละกันนะครับผมมีห้องโถงครับห้องโถงตัวนี้เป็นห้องโถงในออฟฟิศนะครับผมวางกล้องไว้1จุดนะครับบนตู้เย็นของผมและผมก็หันกล้องตัวนี้เนี่ยไปที่โต๊ะกินข้าวนะครับแล้วตัวกล้องด้านบนของผมตรงนี้เนี่ยหันมาที่ตรงโซนบริเวณแถวหน้าห้องถ่ายสตูดิโอนะครับและตรงนี้มันจะมีตัวพิกเซลนะครับที่ให้เรากดตีกรอบอะไรต่างๆเนี่ยผมลองกดตีกรอบไว้ปั๊บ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 นะครับแล้วลองวางกล้องทิ้งไว้ครับพอมีคนเดินผ่านปุ๊บ นี่เลยมันก็จะมีการแจ้งเตือน noti เข้ามาในตัวแอปพลิเคชันนะครับเรียกได้ว่ามันสามารถสร้างกรอบพื้นที่ความปลอดภัยได้ถ้าสมมติตรงไหนที่เราต้องการแบบว่าไม่ต้องการให้ใครเดินเข้ามานะอย่างเช่นสตูดิโอเนี้ยผมจะมีการกำหนดไว้ใช่ไหมครับว่าตรงนี้ห้ามมีคนเดินผ่านถ้าสมมติมีคนเดินผ่านเนี่ยต้องเป็นคนที่แบบรู้จักเท่านั้นแล้วผมก็สามารถกำหนดตามแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดู real time ได้เลยเพราะว่าถ้าสมมติเป็นคนมีเดินผ่านมามันก็จะแจ้ง noti นะครับหรือถ้าคุณบอกว่าอยากจะเจ๋งมากกว่านั้นตัวกล้องตัวนี้เนี่ยมันมีฟังก์ชัน AI นะครับที่สามารถจดจำใบหน้าได้ซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างดีมากนะครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนจ้างยามใช่ไหมมานั่งเฝ้าว่าเฮ้ยห้ามมีคนเดินผ่านหรือถ้ามีคนเดินผ่านให้วอบอกอะไรพวกนี้เราสามารถใช้กล้องตัวนี้ในการตีกรอบพื้นที่ความปลอดภัยแล้วก็เด้งแจ้งเตือน noti ได้นะครับแต่ที่สำคัญครับตัวแอปมันยังสามารถทำได้เยอะมากกว่านั้นนะครับผมจะพามาดูแล้วกันนี่อย่างแรกเลยนะครับผมเข้ามาที่แอป Xiaomi นะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะมีในส่วนของการจัดการการเก็บข้อมูลแน่นอนการจัดการการเก็บข้อมูลเนี่ยมันมีได้หลากหลายวิธีมากข้อหนึ่งเลยก็คือ คุณใส่ memory ใช่ไหมครับ micro SD card เข้าไปที่ช่องตัวนี้ แต่ถ้าสมมุติกล้องคุณโดนขโมย แน่นอนครับ mem ก็หายข้อมูลก็หาย เขาสามารถบันทึกลง NAS ได้นะครับ คือตรงนี้เนี่ยเป็นกล้องวงจรปิด IP Camera น้อยตัวมาก ๆ ที่สามารถบันทึกลง NAS ได้ หมายความว่าตัวเนี้ยมันจะสามารถส่งสัญญาณภาพลงไปเขียนใน NAS ได้นะครับ ถ้าสมมุติกล้องโดนขโมย NAS ยังอยู่ ภาพทุกอย่างก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าคุณบอกว่าบ้านผมไม่มี NAS ครับ มันดูยุ่งยากในการทำงานนะครับ คุณเข้ามาที่ Xiaomi Home Security นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีให้จ่ายนะครับรายเดือนเดือนละ 150 บาทนะครับเขาจะสามารถเก็บฟุตได้ถึง 7 วันด้วยกันนะครับ ก็อยู่บนคลาวด์ถ้าสมมติกล้องคุณหายคุณอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่เนี่ยภาพจะยังอยู่ทั้งหมดอยู่บนคลาวด์อันนี้ถือว่าดีมากนะครับ ก็เรียกว่ามันสามารถปกป้องได้จริงสำหรับกล้องตัวนี้ แล้วอย่างอื่นเนี่ยมันยังสามารถตั้งได้อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว AI นะครับ การตรวจหามนุษย์นะครับรั้วเสมือนจริง การตรวจจับสัตว์เลี้ยง ตรวจจับภาพ ตรวจจับพื้นที่ ตัวนี้ทำได้หมดนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติเช่น การตรวจจับหามนุษย์ ถ้าผมเปิดไว้นะครับ ตัวนี้มันจะมีให้ตั้งค่าว่าคุณต้องการให้ตรวจจับมนุษย์แบบใดก็ตามนะครับ ถ้าเปิดไว้เวลาที่กล้องมันเห็นนะครับ กล้องมันจะขยับเนี่ย ตอนนี้กล้องเจอผมใช่ไหมครับ ผมลองเดินครับ ตึ๊ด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 เนี่ยกล้องมันก็จะมาอ่ะหลายคนยังงงผมอยู่ไหนนะครับตึ๊ดเนี่ยกล้องมันคือมันจะมีการ detect เจอคนตลอด แล้วมันก็จะหันไปตามคนนะครับ เนี่ยผมก็ลองเดินฟู มันได้ 360 องศาอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นผมแต่ไม่เป็นไรดูกล้องก็พอว่ามันหมุนมาจริงนะครับปั๊บเนี่ยแหละเนี่ยคือข้อดีเลยคือคุณไม่ต้องกลัวว่าถ้าคุณวางกล้องไว้แล้ว มันจะมองเห็นคนไหม แล้วถ้าสมมุติคุณใช้ฟังก์ชันที่มันเป็นแบบตรวจจับมนุษย์อ่ะแล้วกล้องตัวหลักเนี่ยมันจะไม่เก็บภาพมุมที่เราต้องการ เพราะว่าไอ้ตัวกล้องด้านล่างตัวเนี้ยมันก็จะเก็บภาพมุมเดิมไว้ตลอดเวลาครับ และตัวกล้องด้านบนเนี่ยมันจะเป็นกล้องที่วนเข้าไปตามหามนุษย์ หรือว่าตามคำสั่งที่เราต้องการนะครับ เช่นหาสัตว์เลี้ยง เช่นหามนุษย์อะไรต่างๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่กล้องตัวนี้ผมรู้สึกแอบชอบก็คือในเรื่องของภาพตอนกลางคืนครับ ถ้าเกิดแสงน้อยมากๆเนี่ยตัวกล้องตัวนี้นะครับยังสามารถเก็บภาพสีในตอนกลางคืนได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเขายังสามารถเก็บภาพสีในส่วนของตอนกลางคืน ถ้าเกิดมีแสงสว่างมาให้เล็กน้อย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกลางคืนแบบกลางคืนสนิทเลย อันนี้ผมก็ต้องบอกตรงๆว่าตัวกล้องเนี่ยมันก็จะกลายเป็นโหมดสีขาวดำนะครับ ซึ่งถามว่ากับกล้องราคาแค่ 2,090 บาทอะผมมองว่ามันเกินตัวมากๆนะครับ แล้วหลายคนอาจจะแบบเฮ้ย 2,090 บาทเลยเหรอ ผมจำได้ผมเคยซื้อของ Xiaomi อยู่ประมาณ 700-900 บาทไม่ใช่เหรอ อย่าลืมนะครับ คุณจ่าย 1 อันเนี่ยเท่ากับว่าคุณได้ 2 กล้องนะครับ ก็ถ้าคุณซื้อกล้องปกติ 2 กล้องตัวละ 900 ก็ 1,800 แล้วนะครับ แล้ว 1,800 ที่คุณซื้อมาเนี่ยไม่แถมอะแดปเตอร์ แต่กล้องตัวนี้ครับมีแถมอะแดปเตอร์ภายในกล่องให้นะ คุณไม่ต้องไปซื้ออะแดปเตอร์แยกแล้วนะครับเขามีทั้งสายมีทั้งในส่วนของตัวอะแดปเตอร์แถมมาให้ภายในกล่องเลย เรียกได้ว่าใครที่ต้องการกล้องวงจรปิด IP Camera ติดตั้งง่ายๆ ใช้งานได้สะดวกตัว Xiaomi Smart Cam C500 Duo ตัวนี้เนี่ยน่าจะถูกใจนะครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน รอบหน้าผมจะมีอะไรมารีวิวอีกรอติดตามได้เลยครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ